ค่ะวันนี้มาช่องอะไรคะ น้องกิ๊บจอมซนกำลังกินนม อี พี สองนะคะ ทำไมไม่กินนม
หนูอิ่มแล้วบ่ลูก
นอนสิคะ หนูง่วงแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับเขาก็บอกว่าเฮ้ย
อย่าจับกล้อง โอ้นิ้ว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 น้องกิ๊บนิ้วพี่ค่ะ
เพราะว่าใส่ชุดแท็กซี่แล้วหล่อที่สุด
พระเอกอีกคนนึงที่แหวกพระเอกลูกครึ่งออกมาแบบแล้วก็จูงมือ
พี่ลบพี่ลบแสงไง
น้องอีกคนนึงน้องเต้ยน้องเต้ย
อ๋อเต้ยพงษ์
เต้ยพงศกรแต่เท่าที่รู้คุณสองคนสนิทกันมากนะคะคือมันมันใช่ใช่ไหม
เต้ยก็ไม่มีแฟน
มันใช่ใช่ไหม
จันก็ มี
กิ๊บจับกล้องทำไม
มีเพื่อนสนิท
ปล่อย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 
เออ
ปล่อยกิ๊บปล่อยเออ
ไปเช็คเรตติ้งกันนิดนึงดีกว่าส่งปั้นจันไปเช็คเรตติ้งแถวแถวราชวัตรดูนะคะว่าฮอตสมคำล่ำลือกันจริงหรือเปล่าไปค่ะ
มันปากน้องไหม
โอ้โหนี่ใหม่แกะกล่องเลยครับผมสวัสดีครับ
งั้นผมขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะครับ
ขอถ่ายสามเลยนะฮะ
ได้ครับผม ไหนๆมาแล้วไปทานอะไรรู้ไหมตรงนี้ไหมครับที่ปลาช่อนเผาที่เขาบอกว่าใช่ครับ
แม่แม่แม่
เมนูนี้ไม่เคยเห็นงั้นเดี๋ยวขอเข้าไปร้านเลยนะฮะ
แม่นิ้ง
ได้เลยครับ
ไปครับพี่
แม่
คุณพี่ท่านนี้คือพี่อ้อเจ้าของร้านกระบอกแก้วร้านขายปลาช่อนเผาในกระบอกไม้ไผ่ค่ะหรือพี่อ้อเรียกสมัยว่าปลาช่อนลอดถ้ำเมนูโบราณที่หากินยากยากแต่มีขายที่ถนนนครชัยศรีย่านราชวัตรกรุงเทพนี่เองค่ะ
เจ็ดร้อยกรัม
เจ็ดร้อยกรัม
มันจะเป็นไซส์ที่พอดีกับขนาดกระบอกที่เราสรรหามา
อ๋อแล้วเกี่ยวกับความความอร่อยของเนื้อด้วยไหมครับในไซส์กลาง
ได้ครับ เกี่ยวครับไซส์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไซส์มาตรฐานคือปลาที่ใช้จะเป็นปลาเป็นปลาใหม่ทุกวันครับเพราะว่าถ้าเป็นปลาแช่เนี่ย
เวลาจะเป็นช่วง
เขาจะ คุณภาพก็จะไม่ได้
โอ้โอ้โอ้เอียนมค่ะ
กระบอกไม้ไผ่จะสั่งจากจังหวัดกาญจนบุรีหรือไม่ก็ปราจีนค่ะตกต้นทุนแค่กระบอกไม้ไผ่อันเดียวก็ยี่สิบบาทแล้วล่ะค่ะจากนั้นก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อน
เอียค่ะเห็นไหมเอียนม อ้วกนั่นเองนะคะ ออกจมูกไหมคะ
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ผมนึกว่าผมต้องยัดลงไปในตัวปลาเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะตรงนี้คือจะดับกลิ่นคาวได้นะคะ
อ๋อครับผม
จากนั้นก็นำปลาช่อนหมักในเครื่องหมักของทางร้านพี่อ้ออุทิศไม่ยอมบอกสูตรเลย ที่คลุกมาที่เนื้อที่เข้าเนื้อปลาค่ะ
อย่าลืมนะครับ
นี่ตาไม้ไผ่ตรงกับหัวปลา
อ่า ถูกต้องครับผม
นะฮะ
ใส่ไปเลย
โอ้มันพอดีจริงๆนะฮะ
กำลังลอดเข้าไปในถ้ำแล้วค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงน้องกิ๊บที่จะกินนมนะคะ
ตักเนยใส่ลงไปปลายกระบอกค่ะเนยจะช่วยไม่ให้เนื้อปลาติดกระบอกไม้ไผ่นั่นเองปิดปากกระบอกด้วยใบเตยจนแน่นนำไปเผาด้วยเตาถ่านกว่าสี่สิบ
จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกวันบางวันก็กินง่ายบางวันก็กินยากนะ แต่วันนี้นะกินยากนะคะ แต่ ยังไม่ที่สุดนะคะ
นาทีคอยพลิกกระบอกไปมาปลาจะได้สุกทั่วทั้งตัว
แต่มีกินยากกว่านี้นะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะก็บ๊ายบายนะคะ
ถ้าเกิดมันจะสุกเนี่ยไอ้น้ำข้างในมันมันจะพุ่งออกมาเราจะรู้ว่าเออ
บายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายน้องใหม่นะ
ปลาเริ่มเริ่มสุกแล้ว